คนไปมาก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราก็
ขอนิดเดียว เอาที่ทำได้
มีนามบัตรอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับผมเดี๋ยวขอชื่อนามสกุลหน่อยครับ
ใช่เนาะเราก็ได้นำทีมงานแล้วก็ประสานกับทีมของ ศูนย์
ทางโรงแรมก็สิแล่น
เขายังอยู่ที่นี่
คนนี้เคยเหมือนเคยไปพบกันที่โรงพักเคยไปขอโทษ
อันนี้คือยังไม่หมด
นี่แค่ส่วนหนึ่งเหรอคะ
แค่ส่วนหนึ่งที่รีบค่ะ
นี่ไงเนี่ยคือเหมือนอันเนี้ยแค่บทสนทนาจะเล่นผมเหรอ ชื่อต่อเต่านะแต่เป็นคำหยาบถูกต้องป่ะไม่มีรูป คือ
ไม่นั่งดูนั่ง บางส่วนมีลบไปบ้าง
ก็ติดต่อพี่
จะร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่ฝ่ายไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องที่ไม่ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราด้วยแล้วก็จะก็มาจริงๆก็มาตั้งนานแล้วนะฮะทางสาธารณสุขก็จัดเจ้าที่อสมมาประจำอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็ อาจจะเข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อต่างถิ่นในพื้นที่บ้านกกอกหมู่ที่2ตำบลกกตูมตามที่พี่น้องร้องเรียนทั้ง5ประเด็นเมื่อวันที่ 19 มกราคมหลังจากที่เราไปร้องเรียนวันที่ 18ผมจะไม่อ่านในรายละเอียดก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็ประกอบไปด้วยคณะกรรมการจากทุกหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมี1นะครับทางกับผมนะครับนายประหยัดคุณมีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอดงหลวงหรือเรียกทั่วกันไปว่าปลัดอาวุโสเป็นประธานนะครับ2ก็จะได้ท่านแนะนำตัวเป็นในตัวเลยนะครับ2นายพัฒนาวงศ์ปทุมท่านพัฒนาการอำเภอดงหลวงครับ ก็ มาร่วมรับฟัง ข้อเท็จจริง และดำเนินการตามหน้าที่รวบรวมแสวงหาข้อมูลเอกสารพยานหลักฐานต่างๆนี้นะครับ ก็ ต่อไปนะครับ สำหรับในการ ดำเนินการให้ครบทุกคนแต่ถ้าพี่น้องท่านใดไม่สะดวกที่จะให้ถ้อยคำก็ไม่เป็นก็จะดีนะครับเราก็จะได้ดูชื่อนามสกุลเลข13หลักแล้วก็บันทึกเป็นหลักฐานไว้เป็นองค์ประกอบและส่วนที่3ก็คือจะสอบเจ้าหน้าที่ ก็คือเรื่องร้องเรียนต้องเรียกว่าผู้ถูกร้องเรียนคือกลุ่มยูทูบเบอร์ เราจะ มีหนังสือซึ่งจริงๆ
พร้อมนำหลักฐานทุกสัตว์ สิ่งก่อสร้างป่าดงภูพาน มาประกอบการแจ้งความกรุงเทพอัจฉริยะพื้นที่กรุงเทพอยู่กรมป่าไม้
ครับ อ๋ออันนี้อันเอาขอความในแคปก็ไปเลยพี่
แคปส่งมาให้ถามว่าเดินปัดตูดหนีเราอีก ชี้หน้าคุณตี
แต่
ข้างนู้นมีเสียงอ่ะข้างนู้นมีข้างนี้
มุกดาหาร 160 โล
ไอ้พุทธาปันเดชก็ มีใครมาบ้าง
ป่าไปแจ้งตัว